จังหวัดอุบลราชธานีประกอบพิธีวางพวงมาลาเพื่อเป็นการขอบคุณและรำลึกถึงคุณงามความดีของชาวอุบลราชธานีที่มีส่วนในการช่วยเหลือทหารนานาชาติที่ถูกจับให้เป็นเฉลยศึกสงครามเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ลานอนุสาวรีย์แห่งความดีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาวันรำลึกแห่งความดีจังหวัดอุบลราชธานี The Monument of Merit Little Mother อุบล โดยมีนายสุรพลสายพันธ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมวางพวงมาลาจากนั้นผู้แทนชาวต่างประเทศวางพวงมาลาอ่านสารสดุดีและกล่าวขอบคุณชาวอุบลราชธานีผู้มีพระคุณต่อเฉลยศึกในสงครามโลกครั้งที่สองจากนั้นผู้แทนชาวต่างประเทศวางพวงมาลาอ่านสารสดุดีและกล่าวขอบคุณชาวอุบลราชธานีผู้มีพระคุณต่อเฉลยศึกในสงครามโลกครั้งที่สองจากนั้นเป็นพิธีเป่าแตรนอนยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสองนาทีการจุดคบเพลิงสันติภาพและร่วมร้องเพลงสามัคคีชุมนุมออเลงเซ สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานวันรำลึกแห่งความดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับว่าเป็นครั้งที่ สิบห้า โดยทุกวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของทุกปีตามเวลาท้องถิ่น เพื่อเป็นการขอบคุณรำลึกถึงคุณงามความดีของชาวอุบลราชธานีที่มีส่วนให้การช่วยเหลือทหารนานาชาติที่ถูกจับให้เป็นเฉลยศึกสงครามที่อุบลราชธานีเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง ปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า สำหรับพื้นที่ค่ายกักกันซึ่งเคยอยู่บริเวณทางไปจังหวัดอำนาจเจริญเฉลยศึกถูกบังคับให้สร้างสนามบินขึ้นในบริเวณดังกล่าวและปัจจุบันสนามบินดังกล่าวยังคงใช้เป็นสนามบินสำหรับเครื่องบินส่วนบุคคลพื้นที่กักกันเฉลยศึกได้ถูกเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาซึ่งบริเวณดังกล่าวก็คือที่ตั้งของสวนสัตว์อุบลราชธานีในปัจจุบันซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่บอกต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่นให้รำลึกถึงคุณงามความดีในคราวนั้นต่อไป
มือประสานกันเพื่อจะได้ภาพ